อ่าเดี๋ยวเราคุมต่อเองนายอ่าเดี๋ยวเราคุมต่อเองอ่าสุดยอดเลยสุดยอดเลยนะฮะช่วยหน่อยค่ะโอเคเอ้ยเป็นผู้หญิงซะด้วย <laughs> พี่ช่วยเลยน้องโอ้โหนี่เดินขึ้นมาเลยนะจ๊ะ <laughs> เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะยูสุติการ VictoryCast นั่นเองรายการทำให้คุณเรียนรู้และสนุกพร้อมเรากับผม VictoryCast นั่นเองเกมนั้นกำลังชมนี่คือเกม Minecraft นั่นเองและตอนนี้เราก็อยู่ใน map คิวโกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับตอนนี้อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ Cosmo นั่นเองอ่าตอนนี้เราก็กำลังอยู่สีเขียวนั่นเองนะฮะผมไม่รู้เหมือนกันว่าสีเขียวนี่มันจะไหวหรือเปล่านะครับเอ้ยมีคนถามว่าทำไมวันนี้ไม่มี skin อ่ะอ่านั่นน่ะสิทำไมวันนี้แต่ละคนไม่มี skin นะวันนี้มันไม่มี skin กันทุกคนเลย เอ้ย คนนี้มี คนนี้มีนะฮะ โอเคสำหรับใครที่ไม่ได้ดู Bedwar คลิปที่แล้วนะฮะ สามารถทำการกดการ์ดด้านบนขวามือได้เลย อ่า เพื่อทำการดูคลิปที่แล้วนั่นเองนะฮะ ผมหวังว่าสีเขียวเนี่ยจะนำพาให้ผมชนะได้นั่นเองนะฮะ ว่าผมเล็งจากสีเหลืองๆแล้วรู้สึกว่าแต่ละคนนี้จะยืน เอ เอฟ เค กันทั้งนั้นเลย <laughs> นะฮะ โดยเฉพาะไอ้ตัวนี้นะฮะ รหัสมันหนึ่งแปดหกสี่นะฮะ ชื่อตัวละครนี้ไม่ค่อยน่าจะรุ่งเลยนะครับ ผมเลยเลือกที่จะอยู่กับสีเขียวซะมากกว่านะฮะ ว่าแต่ละคนก็พอที่จะคุยได้อย่างเช่นนัดอย่างเงี้ย เออ ไอ้นัดนี่ยังรู้เรื่องหน่อยนะฮะ ไม่รู้เหมือนกันว่านัดนี่เป็นแฟนคลับเราหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเข้ามานี่ยังไม่มีใครรู้จักเราเลยนะฮะ โอเคครับผม เกมจะเริ่มภายในสิบวินาทีนี้แล้วนะฮะ โอเคฮะ เออ อย่าออกกันนะเว้ย อย่าออกกันนะเว้ย เออ แน่ ผมเคยออกช่องพี่ด้วยนะ วันนี้น้องก็ออกอีกรอบนึงแล้วกันนะ <laughs> โอเค นะฮะ ตัวปลอมนะ ไม่ต้องถามว่าตัวจริงหรือตัวปลอมนะฮะ แม่มันก็เล่นเซิร์ฟเวอร์นี้มันก็มีตัวจริงตัวเดียวหรือเปล่าวะ <laughs> โอเคฮะ มา เดี๋ยวเรามาต่อกันเลย อ้าว ชิบหายแล้ว โอเคฮะ อ่า ต่อต่อไปเลยฮะคุณผู้ชม อืม โอเคฮะ อ่า ฟาร์มแล้วก็ทำการวางด้วยนะฮะ เอ้ย มึงอย่ายืน มึงอย่ายืน เฮ้ย อเล็ก มึงอย่ายืนนะฮะ คือไม่เข้าใจว่าต้องยืน เอ เอฟ เค เพื่ออะไรนะ อ่า มีคนรู้จักเราด้วยนี่หว่าคนนี้ โอเค อย่ายืน เอ เอฟ เค นะ อย่ายืน เอ เอฟ เค อันนี้คือยืนเนี่ยเพราะว่าทำการฟาร์มนะฮะ โอเค โอ้โห เซิร์ฟเวอร์ ตายแล้วนะ ตายแล้ว ตายแล้วนะครับ โอเค ต่อไปเลยพวก ต่อไปเลย อ่า ต่อไปเลย ต่อไปเลย นะ ต่อไป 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 อ่า ต่อไปเลยฮะ หมดยัง หมดยัง โอ้ มาถึงแล้วนี่ว่า เดี๋ยวก่อนนะ แป๊บนึง ผมเอา stick ก่อนละกัน โอ้โห ให้ตายเถอะ อะไรวะเนี่ย มันถึงไวมากเลยครับคุณผู้ชม โอเค เอาชุดไปหน่อยละกันเนาะ มีน้องๆถามว่าพี่ครับ พี่ครับ ทำไมพี่ไม่เอาชุดเลยนะฮะ อย่างที่ผมบอกก็ผมว่าผมเป็นสาย hardcore ผมจะค่อนข้างที่จะไปตรงกลางซะมากกว่านะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ <laughs> มันมาถึงตรงกลางไวว่ะ เดี๋ยวก่อนนะ เตียงนี่ยังไม่ได้คุมเลยใช่ไหมอ่า เดี๋ยวก่อนนะ คุมก่อน คุมก่อน เออ เออ มีคนคุมให้แล้วครับคุณผู้ชม อ่า สุดยอด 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 อ่า ดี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 อ่า เดี๋ยวเราคุมต่อเองนาย อ่า เดี๋ยวเราคุมต่อเอง อ่า สุดยอดเลย สุดยอดเลยนะฮะ ช่วยหน่อยค่ะ โอเค เอ้ย เป็นผู้หญิงซะด้วย <laughs> พี่ช่วยเลยน้อง โอ้โห นี่เดินขึ้นมาเลยนะจ๊ะ โอ้ยเฮ้ยจึ๊บอ่าโอเคอันนี้คนรู้จักนี่ว่าโอเคฮะมาไหนดูสิอ่าไอ้นัทนี่ว่าเฮ้ยคุณผู้ชมไอ้นัทมันเปลี่ยนสีเอาเลยฮะไอ้นัทมึงมึงมึงฮึบปึ๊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 บนี่มึงกระเด็นตกลงไปแหมทำเป็นเนียนทำเป็นเนียนแหมทำมาวิ่งทำมาวิ่งอะไรอย่างงี้นะฮะตกลงไปตกลงไปฮึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บมึงกระเด็นไปหนูไอ้หนูกระเด็นไปเฮ้ยมันไม่กระเด็นกระเด็นแล้วฮะคุณผู้ชมอ่าอึบอือหืออึบอือหือตกไหมอ่าตกด้วยฮะคุณผู้ชมแต่ว่าตกมาอยู่ตรงนี้ฮะเดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่งโอเคอ่าสีเหลืองฮะสีเหลืองลงไปแล้วจ้าสีเหลืองลงไปแล้วโอเคฮะเดี๋ยวก่อนนะฮึบนี่ดูสิมันมีใครมีตรงเราไหมฮึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บตีครับช่วยตีช่วยตีโอเคโอเคเดี๋ยวก่อนนะพวกมึงระวังหลังด้วย <laughs> มึงระวังหลังด้วยตอนนี้ที่ฐานเรากำลังยืนค้างอยู่คนหนึ่งนะฮะเอมันน่าจะมีการเตะนะระบบเตะออกอะไรทำนองเนี้ยคุณผู้ชมแม่จะยืนเพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะโอเคฮะขอทำการแลกก่อนนะฮะเล่นก่อนแล้วเดี๋ยวตอบนะต้องต้องบอกงี้ใช่ไหมเล่นก่อนเดี๋ยวตอบ เล่นก่อนคุม ทีม ให้ได้เออเล่นไปก่อนนะคุมเตียงให้ได้นะครับมึงอย่าพึ่ง <laughs> มึงอย่าพึ่งสงสัย <laughs> มึงอย่าพึ่งสงสัยว่ากูคือใครมึงเนี่ยคุมเตียงให้ได้ก่อนนะเออเดี๋ยวมึงสงสัยกันเนี่ยเกมไม่เริ่มนะฮะแล้วก็แพ้พอดีเลยนะครับโอเคกินก่อนกินก่อนกินก่อนนะฮะโอเคอ่าทำฟาร์มทำการฟาร์มก่อนเนาะโอเคฮะแม่แต่วันนี้เราไม่ได้เจอกับพวกเอ่อพวกสายนี่เลยนะคุณผู้ชมพวกสายที่แบบทำการพวกแย่งแร่อะไรประมาณนี้นะฮะแน่ โอเคฮะอ่าแล้วก่อนนะเราไปเรื่อยๆครับสีเหลืองสีเหลืองเป้าหมายคือสีเหลืองสีเหลืองเฮ้ยสีแดงสีแดงว้าวสีแดงสีแดงโอเคฮะอึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บกระเด็นไปหนึ่งเอาเปล่ายังไงยังไงโอ้โหชิตว้าวโอ้โหอันนี้ผมตกเองนะฮะเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะยังคุมได้อยู่ยังคุมได้อยู่เนาะโอเคฮะอย่ายืนอย่ายืนค้างอย่ายืนค้างนะฮะอย่ายืนค้างไว้เฮ้ยมึงอย่ายืนค้างกัน <laughs> มึงอย่ายืนค้างกันโอ้โหฟาร์มแค่นี้อะไรมันจะน้อยมากเลยขนาดนั้นนะฮะโอเคเอาของก่อนนะฮะ โอเคอุ้ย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 อะไรเนี่ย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 อือหืออือหือ โอเคนะฮะแม่ผมคือคืออย่าเพิ่งถามได้ไหมอยากรู้จังคืออย่าเพิ่งถาม นะอย่าเพิ่งถามเล่น ก่อนเอออย่าเพิ่งถามเล่นก่อนนะฮะคือไม่เข้าใจว่า จะถามกันทำไมนะฮะทีมก็ยังยังสึกหรออยู่เลยเนี่ยโอ้โห อืมโอเคตอนนี้ตรงนั้นยังยังเคลียร์กันอยู่นะฮะอ่าเดี๋ยวก่อนนะขอทำการฟาร์มก่อนนะครับโอเคอ่าเด้งเข้าใคร <laughs> เด้งก็ตัวผม <laughs> เด้งก็ผมเฉยเลยนะฮะโอเคได้มาแปดครับอ่าเราก็ได้ stick ที่เราต้องการแล้ว ปึ๊บอ่าเรียบร้อยเอาหน่อยนึงแล้วกันเนาะอ่าเรียบร้อยฮะอ่าทำการฟาร์มด้วยนะครับมาอ่าเดี๋ยวเราลองไปดูซิว่าตรงนั้นจะมีอะไรฮะทีมเรานี่สีอะไรทีมเราสีเขียวใช่ไหมอ่าโอเคฮะว้าวธนูวู้โอเคธนูมาอีกแล้วฮะแหม่ธนูมาเว้ยเฮ้ยรอบนี้ฮะรอบนี้มันมันจี๊ดมันจี๊ดรอบนี้มันจี๊ดรอบนี้มันจี๊ดเดี๋ยวก่อนนะน้องเดี๋ยวก่อนนะเมื่อไหร่มึงจะลงมามันลงมาแล้วฮะลงมาแล้วโอ้โหต่อสูงมันขึ้นสูงว่ะมันขึ้นสูงอึ๊บนี่ไงนี่ไงทำเป็นเนียนนะฮะโอเคตกไปก็ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมก็ถือว่าคุ้มอยู่ว่าไม่มีอะไรอยู่แล้วนะฮะอืมโอเคฮะหก เจ็ด แปดโอเคนะครับอ่าเอา stick ไปก่อนเหมือนเดิมเลยนะฮะ step นี้อ่าขอสักสิบบล็อกแล้วกันเนาะอ่าสิบบล็อกก็ยังได้อยู่นะฮะโอเคอาหารนี่เป็นของผมใช่ไหมเพราะผมวางไว้เองนะครับโอเคไหนดูซิมีธนูมาฮะธนูอยู่ด้านซ้ายมือเรานะฮะโอเคมาขอขออือหือโอ้โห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 โอเคฮะเรียบร้อยทีมเราทีมเราไปมั่วได้เหรอ โอ้สุดยอดเลยนะฮะใช่ไหมทีมเราไปมั่วมาอ๋อไม่ใช่ฮะสีน้ำเงินไปมั่วนะฮะอืม เออย่ายืนอย่ายืนค้างจะยืนค้างเพื่ออะไรจะยืนค้างทำไมเออนะฮะคือจะยืนค้างเนี่ยไปยืนที่อื่นได้ไหมเนี่ยผมอยากรู้แค่นี้แหละนะฮะจะยืนค้างทำไมตรงเนี้ยนะฮะคือเขากำลังฟาร์มกันอยู่เนี่ยไม่เข้าใจนะฮะโอเคอู้ shit อู้ลี shit อู้ลี shit โอ้โหแต่ละคนกูสุดยอดเลยวันนี้อือหือ ตายแล้วคุณเธอ ทำไมวันนี้ผมรู้สึกว่าผมเกมหนักมากเลยอ่ะอันนี้ผมไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมคือผมก็วันนี้ผมเกมหนักมากเลยนะฮะโอเคอ่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะฮะโอ้โหขออีกสี่สิบห้าอันตายแล้วคุณเธอทำไมมึงไม่ฟาร์มเองวะ <laughs> ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมึงไม่ฟาร์มเองนะจะจะมาขอเพื่ออะไรนะครับโอเคสีเหลืองโดนไปแล้วใช่ไหมอ่าสีเหลืองโดนไปแล้วงั้นขอไปตะลุยสีเหลืองแล้วกันคุณผู้ชมอ่าตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ โอ้เยี่ยมเยี่ยมตกไปหนึ่งตกไปหนึ่งนะฮะโอเคงั้นเดี๋ยวผมเก็บฟาร์มเองนะฮะโอเคขออาหารก่อนแล้วกันเนาะตอนนี้นะครับอ่าฟาร์มฟาร์มฟาร์มนะฮะใครหลุดมานี่ <laughs> อยู่แล้วนะฮะใครหลุดมานี่โดนอยู่แล้วนะครับโอเคมาได้มาสามสิบสองบล็อกครับเฮ้ยมีตัวหนึ่งมาฮะคุณผู้ชมรู้สึกเหมือนว่ามันอยากกลับฐานอ่าอยากกลับฐานมึงกลับมาเลยมึงกลับมาเลยเอามามึงมามึงมามาเลยมาเลยอือหืออือหืออือหือตกลงไปนะระดับนี้ยังไงมันก็ต้องตกอยู่แล้วนะครับโอเคทำการเก็บก่อนฮะขออาหารก่อนละกันนะจุดนี้นะฮะโอเคตอนนี้เหลืออีกกี่คนเหลือหนึ่งคนเหรอไอคนนี้อยู่ไหนวะไม่รู้เหมือนกันฮะแต่ขอทำการฟาร์มเหล็กก่อนละกันไม่ใช่ว่าทีมเราหลุดนะผมออกมาคนเดียวเนี่ยเพราะว่าตอนนี้ทีมเรานี้ก็ถือว่ายืนกัน ค้างเพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะโอเคต้องการอีกแค่บล็อกเดียวงั้นเดี๋ยวเราขอฟาร์มก่อนนะฮะตอนนี้เป็นยังไงโอเคสถานการณ์ยังคุมได้อยู่นะครับโอเคแป๊บนึงนะจ๊ะเดี๋ยวจะรีบกลับเลยจะรีบกลับเลยฮะเดี๋ยวขอฟาร์มก่อนขอฟาร์มเสร็จแล้วเดี๋ยวผมรีบกลับเลยนะฮะเอ้ยด้านล่างหรือเปล่าวะเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆฮะอ่ะสวัสดีสวัสดีอู้ shit อู้ลี shit อู้อู้ลี shit อู้ลีอู้อู้อู้ว้าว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 ทำไมอืมทำไมมันตีไม่ได้วะอือหือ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 เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยโอเคโอเคโอเคกลับมานะฮะกลับมาแล้วกลับมาแล้วอือหือไม่ไหวฮะคุณผู้ชมโอเคไม่ไหวไม่ไหวขอกลับก่อนอู้อย่าโดนอย่าโดนอุ้ยโอเคโอเคโอเคไม่โดนธนูใช่ไหมไม่โดนธนูใช่ไหมโอเคฮะกินอาหารก่อนกินอาหารก่อนโอเคครับอือหือ โอเคฮะมาเรียบร้อยครับอ่าขอขอกินก่อนกินได้ไหมอ่ะยังไม่ได้ฮะเพราะว่าอาหารยังเต็มอยู่นะฮะโอเคขอเอาดาบก่อนละกันเนาะนะจุดจุดนี้นะครับอ่าได้อยู่ได้อยู่โอเคแล้วก็ pickaxe อันนึงแล้วกันเนาะอ่าฮะ แล้วก็เอาทรายหน่อยละกันนะฮะโอ้ได้มากองหนึ่งพอดีเป๊ะเลยครับคุณผู้ชมเฮ้ยสีอะไรโอเคสีเรานี่ว่ะนะฮะแล้วตอนนี้อู้มีธนูมีธนูเดี๋ยวก่อนใจเย็นพวกใจเย็นโอ้มีธนูฮะมีธนู อืมรู้สึกว่าสีน้ำเงินนี้จะเล่นเราแล้วนะฮะเพราะว่ามันมีธนูมันเลยค่อนข้างที่จะยากนะฮะต้องจัดการตัวธนูให้ได้เลยนะฮะโอเคไปเลยพวกไปเลยจัดการตัวธนูจัดการตัวธนูตัวธนูอยู่นี่ฮะตัวธนูอือหืออือหืออือหือโอเคมั่ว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 โอเคฮะมั่วได้แล้วเว้ยมั่วได้แล้วเว้ยโอเคเดี๋ยวผมขอวิ่งมานี่ก่อนนะฮะมีใครอยู่ปะว้าวโอ้ shit โอ้ my god เกิดอะไรขึ้นฮะเกิดอะไรขึ้นอือหือไอตัวนี้ <laughs> ไอตัวนี้อีกแล้วฮะ ตัวนี้อีกแล้วอือหืออันนี้ผมขอยอมเลยนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยเก็บแลกกันใหม่ได้นะฮะโอเคขอฟาร์มก่อนละกันเนาะอ่านะจุดจุดนี้ขอฟาร์มก่อนละกันนะฮะอืม โอเคได้แปดยังอ่าได้แปดเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชม โอเคมามี stick อันเดียวฮะบุกลุยเหมือนเดิม <laughs> บุกลุยเหมือนเดิมนะฮะแต่ว่าเมื่อกี้เราจัดการธนูได้ธนูก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับโหสีน้ำเงินมันเอาว่ะสีน้ำเงินแม่งขึ้นว่ะโห โหอือหือเรียบร้อยฮะไม่กระเด็นอ่ะกระเด็นฮะกระเด็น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 มึงกระเด็นไปมึงกระเด็นไปมึงอย่ามามึงอย่ามาอ่ะเครียดเปล่าเครียดเปล่ามึงมามึงมามึงเครียดไหมมึงเครียดไหมมึงเครียดมึงก็ขึ้นมานะมึงเครียดมึงก็ขึ้นมานะฮะโอเคอ่าอ๋อสีเดียวกันด้วยนี่ว่าแหมทำเป็นเนียนฮึบฮึบอ่านี่ครับผมขึ้นมาแล้ว ฮึบอือหืออ่าเป็นไงอู้เดี๋ยวก่อนมีธนูมีธนูเดี๋ยวก่อนนะผมขอเดินวน <laughs> โอเคฮะโอ้ทำไมคุณเธอ <laughs> โอ้ยธนูแม่นมากนะฮะอะไรเนี่ยคนที่พูดแต่พี่วิกนี่คือชอบพี่วิกเหรอคือไม่ใช่เว้ย คือจะพูดยังไงผู้หญิงดีเว้ยคุณผู้ชม โอ้ตายตายตายคือต้องบอกว่าเล่นทีมนะฮะอย่าเพิ่งถามเล่นก่อนเออใช้คำถามเดิมนะฮะคือมึงอย่าเพิ่งถามเลยนะฮะเล่นก่อนเล่นก่อนนะครับโอเคอ่าไม่เป็นไรเธอแต่ว่าเธอเธอช่วยเล่นก่อนได้ไหมอ่ะก่อนที่จะถามอะไรอะไรทำนองเนี้ยนะฮะเพราะว่าตอนนี้ค่อนข้างที่จะโอเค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 มาแล้วฮะเอาแล้วครับเดี๋ยวก่อนนะสีแดงใช่ไหมสีแดงนี่โดนแล้วใช่ป่ะคุณผู้ชมโอเคฮะเดี๋ยวก่อนนะอู้เดี๋ยวก่อนนะมีธนูมีธนูมีธนู ฮึบโอ้โหชิตอือหืออือหือเอาเลยฮะตัวนี้ตัวนี้เดี๋ยวก่อน <laughs> เดินวนกันนะเดินวนก่อนโอเคนะฮะไม่เป็นไรครับแหม โอเคไหนโหต่อสูงเลยเหรอ ต่อสูงนี้จะไหวไหมเนี่ย อืมต่อสูงจะไหวไหมเดี๋ยวก่อนนะฮะดูก่อนโอ้แต่ว่าแต่ละคนนี้ถือว่า safety ดีมากเลยนะฮะ อืมจะไหวไหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับโอเคมาเราได้ stick แล้ว อ่าโอเคนะฮะมามามาโอเคเขาถามอีกแล้วถ้าคือไม่เข้าใจว่าทำไมต้องถาม <laughs> แล้วแต่ละคนเนี่ยคือผมเคยเจอนะคุณผู้ชมบางช็อตคือเหมือนกับว่ารู้รู้เข้าใจครับว่าเป็น เอฟ ซี แต่ว่าช่วยเล่นเกมก่อนได้ไหมเพราะว่าจะแพ้ก็เพราะว่าพวกคุณถามกันเนี่ยแหละนะฮะเออเข้าใจไหมเออนะฮะจะแพ้ก็เพราะว่าพวกคุณนี่แหละนะครับไม่ใช่อะไรเลยนะฮะเพราะบางคนก็คือมาจ้องกันหมดเลยทั้งทางที่ไม่ช่วยเกมเลยอะไรแบบนี้ก็มีคุณผู้ชมจนทำให้ผมรู้สึกเพลียมากเลยนะฮะโอเคมาได้ stick เหมือนเดิมแล้วนะครับอ่าเมื่อกี้เรากำจัดไปได้หนึ่งคนใช่ไหมโอเคครับสีเขียวนี่ถือว่าก็ลุ่งอยู่นะฮะคือถ้าเกิดไม่มีไอ้ธนูเนี่ยผมก็แม่งโอเคเว้ยเออแต่เอ้า <laughs> ผมตกตามเลยนะฮะแหมไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะฮะถือว่าตกตามนี่เป็นอะไรที่ดีนะครับโอเคได้พอดีเลยฮะอ่าขอฟาร์มก่อนละกันเนาะอ่าเรียบร้อยครับคุณผู้ชมอ่าไปไป let's go let's go นะฮะไม่ใช่ว่ามันใช้ทางบนกระโดดขึ้นมาเลยนะคุณผู้ชมถ้าเกิดใช้ทางบนมาแบบนั้นนี่แย่เลยนะครับโอเคแต่ดูซิว่าเป็นยังจะเป็นยังไงนะฮะมึงขึ้นมาเลยอู้เยี่ยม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 เอาไว้เฮ้ยเอาไว้เฮ้ยคุมได้วะคุมได้วะแต่ว่าผมไม่มี pickaxe นั่นแหละประเด็นนะฮะคือถ้าเกิดมี pickaxe นี่เราลุยไปแล้วนะฮะแต่ว่าเพราะว่าเราไม่มีอู้ shit อู้ shit อู้ shit อือหือตกปะไม่น่าจะตกเนาะเมื่อกี้ดูจากสภาพแล้วนะฮะตกไหมโอ้ตกครับคุณผู้ชมโอเคตกก็ถือว่าดีนะฮะเพราะมันมีรู้สึกเหมือนจะมีของ rare อยู่ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวก่อนนะอืมขอเอาของก่อนอ่ะโอเคฮะมาเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยครับแม่เดี๋ยวก่อนนะเอา pickaxe หน่อยไหนๆมาถึงจุดนี้แล้วผมขอเอา pickaxe หน่อยแล้วกันเอ้า เดี๋ยวก่อนนะธนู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 ผมเห็นอยู่นะจุดจุดนี้นะฮะโอเคธนูอยู่สีแดงฮะอืมไอตัวนี้มาตัวนี้มาเยี่ยมตกไปโอเคฮะมาเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะอู้ shit เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะมามามึงมึงมามึงมาฮึบนี่ไงฮึบปึ๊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 บโอ้ยมันวิ่งเร็วจัง แหมวิ่งเร็วยังกระโดดแฟตเลยนะครับ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ ตอนนี้ทีมเรายังโอเคอยู่ใช่ไหม อ่าโอเคครับยังยังโอเคก็ยังโอเคอยู่นะฮะ อ่าได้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 เออเดี๋ยวก่อนนะ อึ๊บอ่าเรียบร้อยครับ ตอนนี้เราก็ได้ stick เหมือนเหมือนเดิมนะฮะอืมมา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 นะฮะ โอเค มาไหนดูซิตัวไหนที่น่าเป็นห่วงฮะ ตัวนี้ตัวนี้ฮึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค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 โอ้โหกระเด็นไปไกลมากเลยฮะคุณผู้ชมสุดยอดนะฮะกระเด็นไปไกลมากโอเคฮะตรงตรงนี้ฮึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บมึงกระเด็นไปโอ้โหเสียใจอะลงไปอย่างงี้นะฮะแต่ว่ามันยังยังรอดอยู่อ๋อตกลงไปแล้วฮะคุณผู้ชมโอเคตรงนี้ล่ะตรงนี้ล่ะโหตรงนี้น่ะโอ้โหตอนที่มี pickaxe นะลงเข้าไปมั่วไม่ได้นะฮะแต่ว่าตอนที่ไม่มีนี่หืมมั่วดิจ้ามั่วสิจ้ามั่วสิจ้าระดับนี้ <laughs> มั่วสิจ้าอืมอืมอืมโอเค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 ว้าวว้าวยังไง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 เล่ เย่เย่เย่โอเคโอเคว้าวว้าวว้าวเยี่ยมครับอือหือโอเคฮะโอ้โอเค โอเค โอ้ โอ้ชนะได้ไงวะชนะได้ไงวะเอาจริงๆนะคือผมอัดมาเนี่ยผมยังไม่มีคำว่าชนะในหัวเลยนะฮะแต่ว่าเป็นอะไรที่โอเคนะครับที่ชนะมาได้ เออ โอเคนะฮะเหมือนกับว่ามือธนูจะออกไปมั้งถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะแต่ผมไม่ได้จำตัวละครด้วยนะฮะว่าชื่อตัวละครว่าอะไรแต่เหมือนกับว่าคนที่เก่งเรื่องธนูเนี่ยเหมือนกับว่าเขาจะออกไปนะฮะเหมือนกับว่ามันไม่เห็นธนูแล้วไงเออตอนนี้เหลือสองคนใช่ไหมอยู่ด้านล่างคนนึงนะฮะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวคนนี้ปิดจ็อบอือหือ อือหือโอเค ยอมรับว่าของมึงแลนะฮะ <laughs> ยอมรับว่าของมึงแลนะฮะโอเคกินก่อนนะฮะอืมเรียบร้อยครับอ่าเรียบร้อยครับผมได้ stick มาแล้วอันนึงฮะมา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 โหเหลือแค่นี้ไม่ใช่ว่าเกมพลิกนะเกมพลิกนี่คืออึ้งเลยนะคุณผู้ชมเกมพลิกนี่จบเลยนะครับโอเคตอนนี้เหลือฝั่งไหนเหลือฝั่งนี้ใช่ไหมอ่าเดี๋ยวผมมาตะลุยฝั่งนี้แล้วกันเนาะโอเค อ่าเหลือ สามตัวด้วยกันนะฮะมีตัวหนึ่งอยู่ข้างล่างนะฮะส่วนในตัวนี้ค่อนข้างจะไม่ช่วยอะไรเลยนะฮะเอาไหมอู้ดาบอีกแล้วเหรออืมดาบอีกแล้วเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะอ่าเอาไงฮะเอาไงตอนนี้เหลือหนึ่งต่อหนึ่งแล้วครับคุณผู้ชมแต่ว่าผมไม่มีดาบนะฮะโอเครอเพื่อนซับครับรอเพื่อนซับอืมกระเด็นไปมึงกระเด็นไปหุ้ยมันไม่กระเด็นด้วยนี่หว่าโอ้ my god <laughs> ไม่กระเด็นอีกแล้วเหรอโอเคฮะเอาดาบเลเวลหนึ่งไปแล้วกันเนาะ เดี๋ยวก่อนนะเอาดาบเลเวลหนึ่งไปนะฮะแล้วก็เอาชุดไปด้วยโอเคมาเดี๋ยวเราลองดูซิว่าดาบเลเวลหนึ่งหนึ่งสามารถทำอะไรได้ไหมแต่ตอนนี้มันก็น่าจะอาการหนักอยู่แหละนะฮะตายยังตอนนี้ตายเรียบร้อยแล้วโอเคเพื่อนเราเก็บเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้เหลือแค่ตัวเดียวนะฮะซึ่งตัวนี้ก็เดาได้ไม่ยากว่าอยู่ไหนนะครับโอเค ตอนนี้ผมเห็นมันอยู่นะผมมันมันน่าจะอยู่ฐานมันนะฮะไม่อยู่ฐานมันก็ฐานเหลืองแหละนะฮะเพราะว่ามันเชื่อมกันแล้วนะครับโอเคอยู่ไหนวะ อยู่ไหม อยู่หรือเปล่าอู้เจอดาบเลเวลอะไรก็ไม่รู้คุณผู้ชมอู้เลเวลสามฮะมาเจอดาบเลเวลสามก็เลเวลสามแล้วกันเนาะอ่าโอเคฮะอ่าโอเคขอฟาร์มหน่อยโอ้โหได้มาเก้าเลยเนี่ยคุณผู้ชมโอเคเหลือแค่ตัวเดียวฮะตัวนี้อยู่ไหนเอ่ย ถ้าเกิดมันไม่อยู่ฐานนี้เดี๋ยวผมจะได้ฟาร์มฐานนี้ไปเลยนะฮะโอเคอยู่ไหม เงียบกริบนะเงียบกริบเดี๋ยวกันนะอยู่นี้เปล่าวะ อยู่ปะไม่อยู่เนาะเดี๋ยวก่อนนะมันต้องใช้แกะใช่ไหมเดี๋ยวก่อนนะไม่มีแกะไหม มีแกะไหมโอเคมีแกะนะฮะเดี๋ยวเราจะใช้แกะในการนำทางนะครับโอเคตอนนี้ขอฟาร์มก่อนนะฮะอุ้ยสีแดงประชันแล้วนี่ว่าโอเคแสดงว่าเราไม่ต้องใช้แกะแล้วนะฮะแต่ขอเอาทรายหน่อยละกันเนาะอ่านะจุดจุดนี้นะฮะนี่ไงอยู่ตรงกลางฮะได้เปล่าได้เปล่าได้เปล่าเมื่อกี้ผมเห็นอยู่เยี่ยมโอ้โห นึกว่าจะไม่ได้แล้วนะฮะโอเคใช้เวลาไป สิบเจ็ดจุดสี่หนึ่ง วินาทีนะฮะ จี จี ไปทีนะครับโอเคนะฮะก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านด้วยที่ดูคลิปนี้กันจบนะฮะแล้วก็ต้องขอขอบคุณลูกทีมด้วยที่เล่นกันได้นะฮะก็อย่างที่เห็นครับผมว่าทีมนี้อาจจะไม่ได้เหมือนทีมอื่นๆนะฮะอาจจะมีการยืน เอ เอฟ เค บ้างอะไรบ้างนะฮะแล้วก็มีผู้หญิงที่สงสัยมากก็อย่างว่านะครับแต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับผมก็ถือว่าชนะกันมาได้นะฮะแต่ว่าคราวหลังเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะที่ไปยืน เอ เอฟ เค ค้างตรงอิฐนะฮะเพราะคนอื่นเขาก็อยากได้อิฐเหมือนกันเพื่อไปแลกทรายหรือว่าไปทำสิ่งอื่นๆนั่นเองนะครับก็วันนี้นะฮะ VictoryCast ขอลาไปก่อนละกันโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ